สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ย่าพากำลังเสียหญ้านะคะ วันนี้มารับจ้างนะคะ เสียหญ้า มารับจ้างถอนหญ้าพ่อแม่พี่น้องจากเขาเพิ่นเด้อนี่ดิเขาเพิ่นไหมเป็นกอเป็นกออยู่ เขาเพิ่นวานเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เพิ่น เพิ่นจ้างมา มาถอนหญ้า ทางทางเส้นนี้ก็จะเป็นทางไปบ้านจำปาดงเด้อพ่อแม่พี่น้อง ถนนเส้นนี้นะคะ ไปนาจำปาดงของลุงพล
โอ้ยผมมาดูบ่ได้
วันนี้ป้าออนก็มานะคะมา อันนี้ย่าพานะคะโน่นย่าพาถือเสียมน้อยด้วย อันนี้ก็น้องนะคะ น้องย่าพา หน้าสาวนะคะ หน้าสาว ส่วนป้าออนก็อยู่มุมนี้นะคะ มุมนี้ นี่นะคะ ถอนหญ้า ตอนนี้ก็รอถุงมืออยู่ กำลังลงมือนะคะ สองโมงแล้ว ก็ทำงานเหมือน
หญ้าอันนี้ฆ่าบ่ตายบ่
ทำงานเหมือน เหมือนโรงงานเนาะค่ะเนาะเข้างานสองโมงแล้วก็เลิกห้าโมงนะคะ ต้องใส่ถุงมือถอนนะคะย่า เพิ่นว่าเพิ่นใส่ ใส่คุ้มอยู่ได้เนี่ย แต่ว่ามันทางขึ้นเพิ่นว่า
ฉีดยาอยู่บ่เลย
แม่น เพิ่นว่าใส่ยาคุ้มอยู่แต่ว่าหันมันหันขึ้นเพิ่นเว้า
ไปถึงบ่ได้ กลุ่มค่ำบ่เนาะบาดนี้เนาะ
<laughs> อีพ่อบอกว่าคุ้มคำบ่เนาะว่าซั่นพ่อพ่อใสบอกว่าคุ้มคำบ่เนาะว่าซั่น
บ่เป็นหยังลูกใส่ว่าจะ
<laughs> อีพ่อใสหุ่นเด้อพ่อแม่พี่น้อง เล่ากะ ผ้าอัน ยาผ้าผ้าหน้าสาวไพ่ผ้าป้าใหญ่อันนี้กับป้าใหญ่เนาะเออมากันหาคนเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี่หาคน
เอาตัว ไปจังซี่ตัว
มาเด้อมาเด้อมาถอนหญ้าน้ำกันเด้อคุณ เอฟ ซี เอ้ย มาถอนหญ้าน้ำยาผ้าเด้อผลหญ้าผ้าเพิ่นได้เสียมไปไวๆไหม
มื้อนี้ก็ได้ให้เดียวนี่เดียว น้าสีดำบ่เนาะหน้าโดงหน้าน่ะ
แล้วบอกว่าปีกายเนี่ย เพิ่นบอกว่าเพิ่นว่าว่าเจ้าของหน้าเพิ่นบอกว่าเพิ่นจ้างดำเด้เพิ่นให้คนดำ โอ้ยเพิ่นจ้างคนดำปีกายเบิดหมื่นห้าเพิ่นบอก
อืม
ได้เข้าแปดสิบห้ากระสอบเพิ่นบอก ปีนี้เพิ่นก็เลยวานสิได้พอสิบสอบบ่เพิ่นว่าหญ้าขึ้นพะลึกพะลือเพิ่นบอก
ขาดแล้วขาดเลยนี่
ฮะ
เอาหัวสูบก็มีเบิด
ปาดแม่คิดติดขี้ตมแท้ ขี้ตมขึ้นเป็นโงนเลย เออ เป็นตั้งใดพอใส่แต่ว่า ฮะ เปิดใส่ถุงมือก็ได้อีแม่เด้อ นี่เด้อเจ้าของนาพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นหาถุงมือมาให้แล้ว
เอามีดบ่เนาะนี่มีด
นี่คือการถอนหญ้านะคะคุณ เอฟ ซี หญ้าพา ไปอยู่มุมโน้นนะคะ ป้าใหญ่ก็อยู่มุมนี้ ส่วนโน่นก็น้านะคะ นี่ก็พ่อใส
เอามีดเนาะ
เออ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 ไปเอามีดมาจิ้มหญ้าพ่อแม่พี่น้อง ส่วนป้าออนก็อยู่มุมนี้นะคะนี่ค่ะหญ้า พอถอนออกนะคะถอนออก ก็เมื่อตะกี้นี่ก็เจ้าของนาก็เอาถุงมือมาให้นะคะนี่ค่ะถุงมือ เอามาใส่ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน
หาอันนี้ก็ป้าไว้
บ่
ตื่นอยู่
แม่มองนี่มันมันหญ้าผลึกโพดมันบ่มีต้นเขาเลยเด้นี่
เอาไป กันยากันยังวะ
คือบ่ไปถอนหมองมันมีต้นเขาพุ่น
บ่ มันให้โทรออกมันก็จะมาสาม
อ๋อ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 
พูนไปหาลกกกอันมันลกง่ายพูน
กกอันนั้นเนาะก็บักก็บักหำโป่งซะบ่น่ะแม่โอ
พูน เอาละ ลกอันไห้นก็ได้ไปลกต้องพูดว่ามีเสียบนะ
เออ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 ย่าพาเอาเสียมน้อยมาด้วยนะคะมีคนเดียวนะคะมีเสียมน้อย ย่าพาเตรียมพร้อมเลยงานนี้
ก็เป็นหมองอยู่ดอก
เออ
ลกง่ายมันลกง่ายพุ่น
พ่นนะเบิ่งเอาโลดพ่อแม่พี่น้องเลย
อันนี้มันต้องใช้เสียม
อืม สิไหวบ่ละมือนี่ ไหวเนาะแม่เนาะ
หอมบ่ไหวก็เอาตัว หาเงินเนาะ
<laughs> ดูค่ะทุกคน วิธีการถอนของย่าพาถอนหญ้าวันนี้ได้เสียมน้อยมาคนเดียวพ่อไซก็ขึ้นไปเอานั่นแล้วไปเอามีด
เป็นหม่องอยู่ดอก
พ่อไซก็เอามีด แล้วว่ามีดมาจอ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 หากหญ้านะขึ้นอืม โอ้พอลึกแล้วง่ายขึ้นเป็นเหือบเลยพ่อแม่พี่น้อง อืม ก็ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะนู่นก็ป้าใหญ่นะคะอยู่มุมนู้น ป้าออนก็จะไปถอนแถวแถวหลังๆป้าใหญ่นะคะ ป้าออนมา ให้คุณ เอฟ ซี เห็นคุณย่าพาได้เสียมน้อยคนเดียวไปอยู่ว่องๆอยู่คนเดียว ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน เป็นข้าวหวานนะคะข้าวนาหวาน หญ้าขึ้น แล้วก็น้านะคะน้า ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวป้าออนก็จะไปถอนแล้ว ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้มารับจ้างถอนหญ้าห้าคนนะคะห้าคน ก็ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ